วันนี้นะครับคุณเห็นฝรั่งสูบบุหรี่ในร้านอาหารนะครับคุณอยากจะไปบอกฝรั่งว่าห้ามสูบบุหรี่ก็ไปบอกอะไร You no smoke ใส่ x ฝรั่งก็ why not why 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 นี่ก็ x x x no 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 นี่ก็ y x y ก็กลายเป็นคุยไม่รู้เรื่อง วันนี้ถ้าคุณพูดไปว่า you aren't allowed to smoke in the restaurant you aren't allowed to จะแปลว่าห้าม เพราะมันเป็นกฎกติกา จริงแล้วการเรียนการฝึกและการพูดภาษาอังกฤษนั้น หมูเป็นเรื่องที่หมูหมูก็คือ very pig pig เป็นเรื่องที่กล้วยกล้วย very banana banana ไม่ใช่นะครับ เราบอกแล้วนะครับว่าที่จริงแล้ว pig pig banana banana มันเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเป็นของภาษาอังกฤษต้องเป็นอะไรครับ a piece of cake หรือ a walk in the park ง่ายอย่างเอาเค้กเข้าปาก หรือง่ายอย่างกับเดินอยู่ในสวนสาธารณะอากาศดีชิลชิล
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
อ้าว แหม เฮ้อ คนก็กำลังจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอร่อยอร่อยอยู่พอดีเลยเนี่ยนะครับ ดันมาขัดจังหวะซะอย่างนั้น <laughs> ไม่เป็นไร ถ้ามาแล้วเดี๋ยวนี้มีเรื่องเล่ามาต่อยอดจากครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่เราพูดกันไป ครั้งที่แล้วนะครับ เราก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ที่จริงแล้วการเรียนการฝึกและการพูดภาษาอังกฤษนั้น หมูเป็นเรื่องที่หมูหมูก็คือ very pig pig เป็นเรื่องที่กล้วยกล้วย very banana banana ไม่ใช่นะครับ เราบอกแล้วนะครับว่าที่จริงแล้ว pig pig banana banana มันเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเป็นของภาษาอังกฤษต้องเป็นอะไรครับ a piece of cake หรือ a walk in the park ง่ายอย่างเอาเค้กเข้าปาก หรือง่ายอย่างกับเดินอยู่ในสวนสาธารณะอากาศดีชิลชิลแต่สำหรับผมผมบอกคุณไปว่าอะไรครับ learning English and speaking English is like instant noodles นะครับ is like making instant noodles ก็คือง่ายอย่างกับเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้าปาก หรือง่ายอย่างกับทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะมันง่าย แต่ก็ยังอร่อย และก็ช่วยให้เราประทังชีวิตและอิ่มกันต่อไปได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็มีบางท่านนะฮะนักวิชาการอาจารย์บางคนอาจจะมีการมาทักท้วงว่า ผมมาชี้นำภาษาอังกฤษที่ไม่มีคุณภาพ ด้อยค่าต้อยต่ำเป็นของถูก ผมจะบอกประทานโทษนะครับ คุณอย่าคิดว่าคำว่า instant เช่น instant noodles หรือ instant coffee กาแฟสำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่า เพราะจริงๆแล้วคำว่า instant ไม่ได้แปลว่าต้องไม่มีคุณค่าหรือลดค่าของมัน แต่ instant แปลว่าด่วนทันใจ ความฝันของพี่น้องชาวไทยคืออยากจะพูดภาษาอังกฤษได้แบบด่วนทันใจคือคล่องแคล่วแล้วก็คิดปุ๊บ พูดได้ปั๊บถูกต้องไหมนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปกันต่อเนี่ยนะครับ ที่อะไรรู้ไหมที่เรื่องราวของอะไรฮะ เรื่องราวของ instant sentences กันบ้างนั่นเองครับนี่นะฮะ instant sentences ก็คืออะไรครับ คือรูปประโยคสำเร็จรูปกันไปเลย ซึ่งแน่นอนนะครับ สิ่งเดียวที่คุณจะต้องรู้ของ grammar นั่นนะครับ คือคุณอาจจะต้องรู้สักนิดหนึ่งนะครับว่า Verb ก็คืออะไร คือคำกริยา คุณอาจจะต้องรู้ว่า gerund คืออะไร gerund ก็คือ verb ที่ใส่ ing และทำหน้าที่เป็นคำนาม ก็คือการอะไรบางอย่าง อย่างเช่น making instant noodles is very easy การทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 3 คุณต้องรู้ว่า noun ก็คืออะไร หรือคำนามคืออะไร อาจจะมีการแตกเป็นนับได้นับไม่ได้ อันนั้นไม่ 4 4 คือ adjective คืออะไร adjective ก็คือคุณศัพท์เนี่ยนะฮะคำคุณศัพท์เนี่ยที่ไปขยายสภาพของนามเนี่ยนะครับ อีกอันหนึ่งที่คุณอาจจะต้องรู้คือ question words question words ก็คืออะไรครับ ก็คือพวกคำถามนะฮะ พวกศัพท์ของคำถามอะไรเงี้ยนะครับ พวก prepositions พวก in on at คำบอกตำแหน่งอะไรเงี้ยนะครับ เอาแค่นี้ก่อน รู้จักคำชุดพวกนี้กันก่อนนะครับ ถามว่าทำไม เพราะมันเป็นอย่างนี้ครับ อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยนะครับ คุณอาจจะสงสัยอยู่ว่าผมกำลังกินอะไร ประโยคสำเร็จรูปประโยคแรกของเราวันนี้คือ I wonder ตามด้วย question word นั่นเองครับ I wonder what he's eating ก็คือสงสัยจังเลยว่านางกำลังกินอะไร มันก็เหมือนกับ twinkle twinkle little star how I wonder what you are I wonder what you are คุณอาจจะถามว่า I wonder where he is สงสัยจังเลยว่านางอยู่ที่ไหนใช่ไหมก็คือผมอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ I wonder นะฮะตามด้วย question word นั่นเองครับ เป็นประโยคสำเร็จรูปประโยคที่ 1 อีกอันนึงที่ต้องรู้จักนะครับก็คือ I doubt that นั่นเองครับ I doubt that เพราะเมื่อกี้พอผมพูดว่า I wonder แปลว่าสงสัย คุณอาจจะนึกว่า อ้าว doubt แปลว่าสงสัยไม่ใช่เหรอ ไม่เชิงครับ I doubt that he's coming จะแปลว่าอะไรครับ I doubt that he's coming ก็คืออะไร ผมไม่เชื่อหรือไม่คิดว่าเขาจะมา เห็นไหมครับ I doubt that he's coming นี่เลยนะครับ ไม่เชื่อหรือไม่คิดว่าเขาจะมา I doubt that England will win the World Cup ผมไม่เชื่อหรือไม่คิด หรือถ้าเป็นสงสัยก็สงสัยว่าไม่ ผมสงสัยว่าอังกฤษคงไม่ได้ชนะฟุตบอลโลกหรอก I doubt that นั่นเองนะครับ เพราะประโยค I doubt it แปลว่า I don't think so นั่นเองครับ ฉันไม่คิดอย่างนั้น ดังนั้น I doubt that ก็จะแปลว่าไม่เชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ใช่ไหมฮะ ประโยคที่ 3 นั่นเองนั่นนะครับ ประโยคที่ 3 ผมกำลังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่นั่นนะครับ แล้วก็จะบอกว่า <laughs> It's getting cold นั่นเองครับ It's getting cold ประโยคสำเร็จรูปนี้ก็คือ it's getting ตามด้วย adjective บ้างใช่ไหม so it's getting cold ก็แปลว่ามันเริ่มจะเย็นนั่นเองครับ it ก็เปลี่ยนเป็นอะไรอย่างอื่นได้อีก108,009 เช่น the weather is getting hot อากาศเริ่มจะร้อน I am getting old ผมเริ่มจะแก่นั่นเองครับ <laughs> Your English is getting better ภาษาอังกฤษของคุณเริ่มจะดีขึ้นนะ after you followed my page นี่นะครับ นี่ก็คือ it's getting ตามด้วย adjective นั่นเองครับ ประโยคต่อไปเมื่อละครับก็คืออะไรฮะ you should นะครับ you should อย่างเช่นครับ you should review your English lesson every day คุณควรจะเห็นไหมแล้วมันจะมี to นะครับ you should review your English lessons every day so เห็นไหม so มันก็จะกลายเป็นประโยคสำเร็จรูปเลย โดยที่ไม่ต้องแปลไทยเป็นอังกฤษ คือเราจำเลยครับว่าชุดนี้เราใช้ในอารมณ์แล้วก็ความคิดหรือบริบทอะไรใช่ไหมครับอย่างเช่น you shouldn't นะฮะ you shouldn't eat instant noodles every day อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าก็ไม่ควรกินบะหมี่ทุกวันนะครับ เพราะควรจะไปกินอย่างอื่นกันบ้างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ดีมีประโยชน์ถึงระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ต้องกินอย่างอื่นกันบ้างนะครับ You shouldn't eat instant noodles every day ต่อไปนะครับก็คือ have to have to ก็คือต้องนั่นเองนะครับ have to นั่นนะครับ อย่างเช่น I have to teach tonight ผมต้องสอนคืนนี้เห็นไหม so I have to ตามด้วย verb บ้างเห็นไหม I have to teach tonight ถ้าผมไม่ต้องสอนคืนนี้ I don't have to teach tonight เห็นไหมล่ะครับ so ดังนั้นนะครับคุณก็จะเห็นแล้วครับว่า should ก็คือควร shouldn't ก็คือไม่ควร have to คือต้อง don't have to คือไม่ต้อง แต่หลายคนชอบเอาสองคำนี้มาผสมพันธุ์กันกลายเป็น should to ไม่ต้อง should to นะครับ should ไม่มี to เหมือนคำอีกคำหนึ่งนะฮะ ก็คือคำว่า must นั่นเองครับ I must go now I must go now หรือ you must put on a mask เห็นไหมครับ คุณต้องใส่หน้ากากนะ เห็นไหมฮะ must จะแปลว่าจำเป็นต้องมาก ๆ ดังนั้น should แล้วก็ have to แล้วก็ must เห็นไหมครับ แล้ว must ก็ไม่ได้มี to แล้วเห็นไหมฮะ แต่หลายคนไม่บอก you must to go you must to do เพราะเข้าใจผิด แล้วก็เป็นไง แล้วก็เอามารวมกันโดยที่แบบ fusion ซึ่งมันจะเป็น you must wear a mask คุณต้องใส่หน้ากาก all the time หรือ at all times นะฮะนะครับพอ must แปลว่าต้องสุดๆ ต้องจริงๆ you mustn't ก็จะแปลว่าต้องไม่นั่นเองนะครับนี่นะฮะ ต้องไม่ อย่างเช่นนะครับ ผมจะบอกลูกผมว่า you mustn't หรือ you must not put your finger in the plug hole คุณต้องไม่เอานิ้วใส่เข้าไปในรูปลั๊กเด็ดขาดนะครับ <laughs> เด็กก็อย่างนั้นแหละครับ พอยิ่งยุยิ่งห้าม ยิ่งยุก็ยิ่งนะฮะ ยิ่งไม่ทำ พอยิ่งห้ามก็ยิ่งยุอ่ะไปกันใหญ่นะครับ you mustn't นะครับ you mustn't go there you must not go there ก็คืออะไร คุณต้องไม่ไปที่นั่นเด็ดขาดใช่ไหมครับ so เห็นไหม should กับ shouldn't ควรไม่ควร have to กับ don't have to คือต้องกับไม่ต้องใช่ไหมนะครับ แล้วก็แน่นอน must กับ must not ก็คืออะไร ต้องสุดๆกับต้องไม่ทำสิ่งนี้นั่นเองนะครับ หรือเช่นก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่านะครับ my noodles are getting cold นะฮะหรือ my นะ it's getting cold it is getting cold ใช่ไหม มันเริ่มจะเย็นนะถ้า it is cold มันเย็นแล้ว I'm getting old ผมเริ่มจะแก่ I am old ผมแก่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อกี้เห็นคำว่า should กับ have to ควรกับต้อง วันนี้เราลองดูอีกหนึ่งประโยคสำเร็จรูปไหม อย่างเช่นครับ I should have told her. I should have told her แปลว่าอะไรครับ ฉันน่าจะบอกเขาแต่ไม่ได้บอก So should have นะฮะ บวกกันจะแปลว่าน่าจะแต่ไม่ได้บอกนั่นเองครับ I should have told her. I should have told her that I loved her. ฉันน่าจะบอกนางว่าฉันรักนาง แต่ในความเป็นจริงคือกูไม่ได้บอกไงใช่ไหม I should have หรือ I shouldn't have ใช่ไหม วันนี้คุณน้ำหนักขึ้นไป 4-5 โล แล้วคุณบอกว่าไม่น่ากินเค้กเลย I shouldn't have eaten the cake แต่เห็นไหมครับ I shouldn't have eaten the cake ก็คืออะไร ถ้าเป็นไปได้ should have กับ shouldn't have ก็จะตามด้วย verb ช่อง 3 แต่ในจักรวาลการพูดภาษาอังกฤษของมือใหม่หัดพูด หรือคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 ESL English as a Second Language ตกหล่นเรื่อง verb ตกหล่นเรื่อง grammar บ้างหยวนหยวนกันได้ถ้าเข้าใจ ดังนั้น grammar มีไว้แค่ช่วยตบๆ แต่ไม่จำเป็นต้องเป๊ะทุกครั้ง จนกลายเป็นคนขี้กลัว กลัวพูดผิด กลัวฝรั่งจะมองไม่ดี กลัวคนไทยจะมาดูถูกอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะ แต่ถ้าเป็นไปได้ I should have ตามด้วย verb ช่อง 3 เช่น I should have told her. I shouldn't have eaten the cake. ไม่น่ากินเค้กเลย วันนี้นะครับคุณเห็นฝรั่งสูบบุหรี่ในร้านอาหารนะครับ คุณอยากจะไปบอกฝรั่งว่าห้ามสูบบุหรี่ก็ไปบอกอะไร You no smoke ใส่ x ฝรั่งก็ why not? Why, why, why? นี่ก็ x x x no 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 นี่ก็ y x y ก็กลายเป็นคุยไม่รู้เรื่อง วันนี้ถ้าคุณพูดไปว่า You aren't allowed to smoke in the restaurant. You aren't allowed to จะแปลว่าห้าม เพราะมันเป็นกฎกติกามารยาทและคุณก็เปลี่ยน you aren't allowed to นะจาก smoke in the restaurant เป็น you aren't allowed to ฝรั่งดื่มเหล้าในวัด You aren't allowed to drink in the temple ฝรั่งจะขอเซลฟี่แหม่มฝรั่งจะขอเซลฟี่กับพระสงฆ์ You aren't allowed to touch the monks เป็นต้นเห็นไหม You aren't allowed to นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงที่จะขับรถไปพัทยา It takes 2 hours to drive to Pattaya คุณถอด 2 hours to drive to Pattaya ออก แล้วก็บอกว่า It takes 12 hours to fly to London ซึ่ง 2 ประโยคนี้อาจจะแลดูไม่ได้เกี่ยวกับการทำงาน แต่มนุษย์ทำงานก็ต้องเข้าใจว่า การที่คุณจะทำงานด้วยภาษาอังกฤษที่ดี คุณก็จะต้องมีศัพท์เฉพาะ บริบทเฉพาะ แต่ก็ต้องเอาโครงประโยคสำเร็จรูปพวกนี้มาใส่นั่นเองครับ เช่น It takes 3 days to send the documents. It takes 5 months to complete the project. เห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับคือปัญหาที่ผมเจอคือหลายคนในประเทศไทย มักจะอาจจะรู้ศัพท์ หรือว่าวลีเฉพาะทางที่ตัวเองต้องพูดในวงการอาชีพ แต่ขาดพวกโครงประโยคสำเร็จรูปนับร้อยนับพัน แบบนี้แหละครับ ที่จะเอาไปต่อยอดในการพูดหรือในการพิมพ์จำไว้นะครับว่าโครงประโยคสำเร็จรูป เราเรียกว่า instant sentence structures ผมบอกตรงนี้นะครับ ใครเป็นอาจารย์หรือใครมาว่านะครับว่า instant เป็นของห่วยจะเรียนไหม ต้องเรียน grammar เท่านั้น ผมบอกตรงนี้นะครับว่าผมจุดยืนของเราชัดเจน Grammar is good. Grammar เป็นสิ่งที่ดี Grammar is important. Grammar สำคัญ Grammar is useful. Grammar มีประโยชน์ That's why นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไม ในเดือนนี้ผมก็เปิดคลาสที่มีชื่อว่า Basic Grammar ไวยากรณ์เบื้องต้นที่เราจะต้องรู้ แต่ grammar is not the best way. Grammar ไม่ได้เป็นทางที่ดีที่สุด Grammar is not the first way ไม่ได้เป็นทางแรกสุด และ it's not the only way ไม่ได้เป็นทางเดียวที่จะเรียนรู้วิธีการสร้างและสื่อสารภาษาอังกฤษเป็นรูปประโยคที่ทั้งมี 2Q คือ quality คุณภาพคือถูกต้อง and quantity พูดได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นประโยคนั่นเองครับ trick มันคือการเรียนภาษาอังกฤษแบบ organic holistic English คือจำภาษาอังกฤษโดยการเลียนแบบเป็นธรรมชาติ เพราะมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพเนี่ยนะครับ เท่ากันไม่มากก็น้อย คือสามารถเลียนแบบภาษาได้ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเลียนแบบภาษาเป็น holistic ก็คือเป็นองค์รวม คือจำประโยคเป็นองค์รวมมาเลย แล้วก็พูดมันจนมันติดปากเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าไปในปากของคุณ และไวยากรณ์ที่ถูกต้องก็จะเข้าไปด้วย ดังนั้นถ้าคุณอยากพูดภาษาอังกฤษด้วยไวยากรณ์ที่ถูก คุณอยากมี output ที่ถูกต้องและจำนวนเยอะ คืออยากมี output ที่มีทั้ง quality และ quantity คุณก็ไม่ยากครับสัจธรรมคือคุณก็ต้องมี input ที่มีอะไรฮะ quality and input ที่มี quantity คุณก็แค่เลียนแบบมาทั้งประโยค และทำความคุ้นชินแล้วก็ยิงมันไป ผมพูดเสมอนะครับกับนักเรียนผมว่าสำหรับภาษาอังกฤษกับเรื่องของไวยากรณ์เนี่ย you will get to use it after you get used to it. คุณจะได้ใช้มันหลังจากที่คุณทำตัวเคยชินกับมัน ดังนั้นความเคยชินสำคัญ ความเคยชินคืออะไรครับ คือการอ่านบ้าง ฟังบ้าง พูดตามบ้าง เรียนบ้างนะ มาเรียนคอร์สของเราก็ดีนะครับ 999 บาทเอง ถูกจะตายนะครับ สอนกัน 10 ครั้ง Ajarn Chris สอนเอง 2 ชั่วโมงครึ่งอยู่ที่บ้าน ดูย้อนหลังใน Facebook กลุ่มปิดได้เลยเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะ โอ้ยนะครับ สุดแสนจะคุ้มมีชีต PDF ให้ไปนั่งดูกันอีกเล่น ๆ เยอะแยะมากมาย จะบอกว่าอะไรครับ คืออยากจะเก่ง grammar คืออยากจะพูดภาษาอังกฤษเป็นรูปประโยคที่ถูกต้องและจำนวนเยอะต้องเลียนแบบประโยคที่ถูกต้อง และซ้อมพูดทำความคุ้นชินกับมัน จนมันเคยชินและกลายเป็น sense ของคุณ เพราะสุดท้ายแล้วการพูดภาษาอังกฤษเป็นรูปประโยคก็คือ sentence grammar มีไว้สร้าง sentence หรือมีทำไว้ให้เรารู้จักที่มาที่ไปว่า sentence มายังไง ต้องรู้ sense ก่อน ค่อยไปเรียน tense ไม่ได้ว่าว่าห้ามเรียน grammar grammar รู้ไว้บ้างก็ดี แต่ก็ไม่ต้องเยอะและไม่ต้องลึกกันมาก ดังนั้นมาเรียนแค่ basic grammar ก็พอนะครับ โอเค ผมว่าคุณน่าจะได้ไอเดียแล้ว ไป รออะไรกันอยู่ เพจ Ajarn Chris Wright ของเรานะครับ มีสื่อมากมายที่เต็มไปด้วยรูปประโยค ทั้งโครงประโยคและโครงคำถามสำเร็จรูปเยอะมาก ต่อไปนี้ไปคุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษเป็นรูปประโยค คุณต้องเป็น English Instant Sentence Hunter นักล่าโครงประโยคสำเร็จรูป แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตเป็น Instant Noodle Eater นักกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนนะครับ กินดูสิเนี่ย ชืดมาแล้วเนี่ยโคตรเย็นเลย
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.